สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของพี่แววนามสมมุตินะคะ พี่แววเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากประสบการณ์ตอนฝึกงานตอนเป็นนักศึกษาในต่างจังหวัดที่ต้องไปฝึกงานในโรงแรมเก่าอายุเกือบห้าสิบปี พี่แววบอกว่าโรงแรมนี้จะตั้งอยู่ริมถนนสายหลักในเมือง โรงแรมนี้จะมีทั้งหมดเจ็ดชั้น คงความสภาพคลาสสิกเอาไว้มาก แต่ดูเหมือนจะหลุดมาจากยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทุกอย่างดูเหมือนหยุดเวลาไว้แค่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นพรมแดงหรือว่าลวดลายของตึก กลิ่นอับแปลกๆในลิฟต์ก็เช่นกัน พี่แววบอกว่าได้ห้องพักที่เป็นห้องพักเบอร์ศูนย์สาม เป็นห้องมุมใกล้ๆบันไดหนีไฟ และก็ห้องหันหน้าออกไปทางตึกร้างเก่าอยู่ติดกัน คืนแรกพี่แววบอกว่าเข้าไปพักไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้จะมีความรู้สึกเย็นวูบเย็นวาบบ้างตั้งแต่เข้าไปในห้องก็ตาม พี่แววคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเปิดแอร์แรงไป แต่พอเข้าสู่คืนที่สอง ก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่ห้องของพี่แวว พี่แววบอกว่าคืนนั้นพี่แววกลับมาห้องดึกมากหลังจากช่วยงานประชุมของโรงแรม พอเปิดประตูเข้ามาพี่แววสังเกตว่าผ้าห่มบนเตียงของพี่แววถูกพับกลับเหมือนมีคนใช้ พี่แววบอกว่าพี่แววจำได้ว่าพับเอาไว้เรียบร้อยกว่านี้ไม่ได้พับแบบนี้ แถมหมอนของพี่แววมีรอยบุ๋มเหมือนคนหัวหนักๆมานอนทับเอาไว้ด้วย พี่แววบอกว่าคืนนั้นพยายามจะไม่คิดอะไรมาก เพราะว่าทำงานแล้วก็เหนื่อยจากการประชุมมา แต่พอคืนถัดมาพี่แววต้องสะดุ้งตื่นตอนกลางคืน เพราะว่าได้ยินเสียงคนเดินในห้องน้ำ เสียงฝีเท้ามันชัดเจนมากเหมือนใครสักคนเดินลากเท้าเปล่าไปมาในห้องน้ำไม่ได้เปิดไฟ พี่แววบอกว่าตอนนั้นรวบรวมสติและความกล้าเดินไปเปิดไฟในห้องน้ำ แต่ก็ไม่พบใครไม่มีรอยน้ำเปียก แต่ตรงกระจกเหนืออ่างล้างหน้าและล้างมือมีข้อความสั้นๆ เขียนฝ้าๆเอาไว้ว่านี่มันไม่ใช่ห้องของเธอ พี่แววบอกว่าตอนนั้นใจสั่นมากรีบหนีออกจากห้องแล้วไปนอนที่ล็อบบี้ทันที แต่พนักงานกลับมองพี่แววด้วยสายตาแปลกๆ และพูดแค่ประโยคเดียวว่า อย่าเปิดประตูห้องถ้ามีใครมาเคาะตอนตีสาม พี่แววบอกว่าตอนนั้นได้ยินพนักงานพูดก็อึ้ง เพราะพี่แววไม่ได้บอกว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นและเกิดตอนไหน พี่แววบอกว่าคืนนั้นพยายามกั้นใจกลับไปที่ห้อง แต่ก็ไม่หลับ พยายามจะไม่หลับ แต่พอเวลาเลยตีสามไปไม่กี่นาที ก็มีเสียงเคาะประตูจริงๆ ก๊อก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  พี่แววบอกว่าตอนนั้นแทบหยุดหายใจ เสียงเคาะประตูช้าๆ หนักๆ และตามด้วยเสียงพูดของผู้หญิงเบาๆว่า ขออยู่ด้วย หนาวเหลือเกิน พี่แววบอกว่าตอนนั้นเป็นเวลาที่น่ากลัวมากๆ โคตรน่ากลัวเลย เอาหมอนมาอุดหูเพื่อที่จะไม่ได้ยินเสียง นั่งตัวสั่นจนเช้า พอวันรุ่งขึ้นพี่แววรีบไปถามแม่บ้าน ว่ามีใครเคยอยู่ห้องนี้แล้วเจออะไรแปลกๆบ้างไหม แม่บ้านคนนั้นฟังพี่แววพูดแล้วก็เงียบ แล้วกระซิบบอกพี่แววว่า ห้อง หกศูนย์สาม เคยเป็นห้อง หกศูนย์หก มาก่อน เมื่อก่อนชั้น หก จะมีห้อง หกศูนย์หนึ่ง ถึง หกศูนย์เจ็ด แต่มีนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในห้อง หกศูนย์หก เธอผูกคอเสียชีวิตในห้องน้ำเพราะถูกแฟนทิ้ง ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเสียชีวิตในห้อง จนศพเริ่มเน่าในห้องน้ำส่งกลิ่นโชยออกมา หลังจากนั้นโรงแรมก็ปิดห้อง หกศูนย์หก สลับตัวเลขกันในชั้น เมื่อ สิบ ปีก่อนมาเป็นห้องใหม่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในห้องนั้น พี่แววบอกว่าตอนนั้นฟังแม่บ้านเล่าจบ ก็ไม่รอช้าไม่รอให้ถึงคืนถัดไปรีบเก็บข้าวของออกทันที ในวันที่พี่แววเช็คเอาท์ออก พนักงานยื่นกระดาษใบหนึ่งให้กับพี่แวว เป็นการบันทึกแขกเข้าพัก หน้าแรกจะมีลายเซ็นของฐาปณีหญิงสาวที่ตายในเมื่อ สิบ ปีก่อน และในหน้าสุดท้าย พี่แววเห็นลายเซ็นของตัวเองกับหมายเลขห้องที่เขียนว่า หกศูนย์หก ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็รับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ